สวัสดีค่ะชาวราศีเมษทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของ คุณในช่วงเดือนมีนาคมนะคะปี 2568 นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะแล้วก็คนโสดในช่วงถัดไปนะ มาดูนะคะ มาเช็คพลังงานของชาวราศีเมษในช่วงเดือนนี้นะคะนกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะสามารถรับชมควบคู่กันได้นะคะทั้งแบบลัคนาและราศี ชาวราศีเมษ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะเป็นอย่างไร9เหรียญนะคะ เหมือนคุณคิดแล้วก็อยากจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยนะเนี่ย โอเค ตัวคุณนะคะคือในช่วงนี้นะ เป็นพลังงานที่ คุณไม่ค่อยมีการแบบพยายามหรือว่ากระตือรือร้นอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ในการที่คุณจะ action นะถามว่าคุยไหมก็คุยนะคะ คุยได้แต่คุณก็ มาโฟกัสที่ตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะด้วยพลังงานไพ่9เหรียญนะคะนะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรหรือว่าชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนแหละนะคะแล้วก็ คุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหรือว่าคุณก็มีคนที่แบบอยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณอะมากกว่า1คนนะคะนะ มองว่าในช่วงนี้คุณก็เป็นช่วงเวลาที่คุณดูมีเสน่ห์นะดูน่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนกมองว่าการเงินคุณดีมากๆด้วยเช่นกันค่ะ ขอดูความรักของคุณหน่อยเป็นยังไงอีกคะ รู้สึกดีต่อกันน่ะเป็นช่วงเวลาที่ คุณและเขานะคะมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะคะมองว่ารักแหละนะคะรู้สึก ถึง ความอบอุ่น ตอนที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแบบมีแรงดึงดูดต่อกันมากแต่ก็ยังมีความกังวลใจนะคะมีความกลัวอยู่นะ นกมองว่าต่อให้คุณรู้สึกดีขนาดไหนก็ตามแต่ความสัมพันธ์นี้นะคะยังไม่ได้มีสถานะหรือว่ายังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นก็ทำให้คุณมีความรู้สึกกลัวได้เหมือนกันนะคะพลังงานไพ่เก้าไม้ขึ้นมานะคะเป็นความรู้สึกที่แบบ เนาะเราก็รู้สึกดีต่อกันขนาดนี้นะคะเมื่อไหร่ความสัมพันธ์มันถึงจะคืบหน้านะคะหรือว่าคุณก็ อาจจะแอบกังวลนะคะเกี่ยวกับเสน่ห์ของเขานะไพ่เดวิลเนี่ยเขาก็น่าจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆนะคะ เราก็อาจจะรู้สึกแบบ กลัวเนาะมีความกลัวนะคะขอขยายไพ่เก้าคทาหน่อย มีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะ รู้สึกดีต่อกันนะ มองว่าคนที่คุณคบคุณคุยอยู่เนี่ย เขาก็อยากที่จะพยายาม หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะ พลังงานไพ่สองถ้วยนะคะ คุณจะมีความรู้สึกแบบเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการหึงหวงนะ คือหึงหวงได้แต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่มันมากเกินไปนะคะ ทุกอย่างเนาะ มันก็จะไม่ได้ส่งผลดีสักเท่าไหร่นะคะ ขอดูนะคะว่า ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับ ชาวราศีเมษนะคะ มีธาตุลมขึ้นมาด้วยเนาะ เมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มาดูค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ชาวราศีเมษ ต่อให้เขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ คนคนนี้ ก็รู้สึกกับคุณนะคะ แล้วก็สนใจคุณมากกว่าคนอื่นๆ คือคุณพิเศษอะ คุณสำคัญนะคะ แล้วเขาก็ยังอยากที่จะ พยายามในความสัมพันธ์นี้ คือยังอยากที่จะมีคุณในชีวิตอะค่ะ ขอดูไพ่สองดาบนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีกำแพงในเรื่องของความรักนะคะ หรือมีความกลัวนะคะ ไม่มั่นใจ ยังไม่มั่นใจหรือเขามีตัวเลือก เขายังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกหรือว่าให้สถานะกับเราในตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณก็คือรู้สึกดีนะคะ พิเศษกว่าคนอื่นๆแหละนะ เขาอาจจะช้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณและเขาอาจจะมีศาสนาที่แตกต่างกันได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของธาตุดินขึ้นมานะคะ พฤษภกันมังกรนะ action ของเขาจะเป็นประมาณไหนคะ เขาคนนี้เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณได้นะคะ หรือว่าเจอกันผ่านโลกออนไลน์ เครื่องมือสื่อสาร การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้นะเนี่ย action ของเขาเนี่ย นกมองว่า ต่อให้เขาเป็นคนที่มีกำแพงนะคะ มีกำแพงสูง หรือว่ากลัวนะคะ กลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะมี ปมในอดีตก็ได้นะ ไพ่แปดดาบขึ้นมาเนี่ย แต่ตัวเขาเองอะ ก็คือจะ action ด้วยการแบบก็ไปต่อกับคุณแบบนี้แหละ ทั้งๆที่แบบเขาก็ อาจจะมีความกลัวแล้วก็กังวลใจนะคะ ขอขยายไพ่แปดดาบ เขาเป็นคนที่ กลัวที่จะเปิดใจนะคะ นะ นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย ต่อให้เขายังไม่ได้ชัดเจนกับคุณในช่วงนี้ เขาก็ไม่ปล่อยคุณไปแน่นอนนะคะ นกมองว่าตัวเขาเองอะรู้สึกกับคุณมากๆเช่นกัน แต่ว่าเขาอาจจะยังแค่ ไม่พร้อมที่จะ พัฒนาในช่วงนี้ แต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่าในอนาคตจะไม่ได้พัฒนานะคะ นกเห็นถึงความรู้สึกที่ เขามีใจให้กับคุณมากๆ แล้วก็ สนใจคุณมากๆ เขายังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ คือความเป็นคุณนะคะ ความน่ารักของคุณก็ยังส่งผลยังส่งอิทธิพล ต่อใจเขามากๆนั่นเองนะคะ คนคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านการลงทุนก็ได้นะ มาดูสิคะแล้ว ให้สรุปแนวโน้มนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของชาวราศีเมษนะคะ ขึ้นไพ่เจ็ดดาบ ขึ้นไพ่เดทเนี่ยมีคนที่ลังเลหรือว่า กลัวในเรื่องของความรักกลัวการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ มีพลังงานชาวราศีพิจิก ชาววันพฤหัส ชาววันเสาร์ขึ้นมานะคะ ก็ นกมองว่าหลังจากที่เขา รู้สึกกลัวหรือไม่ปลอดภัยในเรื่องของความรัก เขาจะกล้าที่จะเปิดใจกับคุณมากขึ้น แล้วก็เขาจะพร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้นะคะนะ นกมองว่าเขาน่าจะเคยเสียใจกับความรักมาเยอะนะคะ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะคะ เป็นชาวต่างชาติทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษานะคะที่เห็นนะ หรือว่าเป็น ทำงานเกี่ยวกับอสังหาก็ได้นะ เห็นถึงการที่ ความสัมพันธ์นี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คุณจะเป็น โลกทั้งใบของเขานะคะ คือนกมองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดแล้วแหละนะคะ เมื่อถึงเวลาเนี่ย เขาก็ จะสื่อสารกับคุณมากขึ้นนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แน่นอนแหละนะคะ เขาอาจจะคิดถึงการที่จะโยกย้ายงานหรือว่าที่อยู่ของเขาอะมาใกล้คุณมากขึ้นก็ได้นะคะ นกเห็นไพ่ของการที่แบบ เริ่มมองอนาคตเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ หรือเป็นการที่แบบคิดถึงการเดินทางที่จะมาเจอคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณ คุยอยู่กับคนทางไกลนะคะ ซึ่งการที่เขามาหาคุณน่ะ นั่นก็เป็นการบอกรักอย่างหนึ่งหรือว่า เหมือนเป็นการบอกนัยๆอะเนาะว่าตัวคุณเองก็สำคัญมากๆนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดชาวราศีเมษเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้นะ ชาวราศีเมษคนโสด ขอดูพลังงานความรักของคนโสดนะคะ คนโสด 9ถ้วยค่ะ คนโสดเหมือนแบบมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหานะ แต่แบบยังไม่ได้เจอคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ ดู9ถ้วยใบนี้หน้าไม่ยิ้มเลยนะ คือตัวคุณเนี่ยน่าจะมีสเปคของคุณ มีคนที่แบบ โอ้ โอเค คุณอาจจะแบบว่ารอคนเก่าๆอยู่ไหมนะคะ ก็เลยทำให้คนใหม่ๆที่เข้ามา คุณอาจจะยังไม่ได้สนใจเขามากพอนะคะ ด้วยพลังงานไพ่10ดาบ แล้วก็ขึ้นไพ่เดทกับ2ไม้นะคะ นกมองว่า ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะรอนะคะ ความชัดเจนนะ รอเคลียร์ใจกับคนเก่าๆอยู่ก็ได้ คุณก็เลยยังไม่ได้สานความสัมพันธ์กับใครเป็นพิเศษนะคะ นกมองว่าในช่วงนี้ คุณอยู่ในพลังงานของการรอ คุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะ แต่ว่าการที่มีคนเข้ามาคุณก็ไม่ได้ กระตือรือร้นหรืออยากที่จะสานความสัมพันธ์กับใคร ขนาดนั้นน่ะนะคะ ไพ่ของการอยากอยู่คนเดียว ไพ่ของการแบบ รอนะคะ ไพ่ของการนิ่ง 2ถ้วย โอเค นกมองว่าคนโสดบางคนรอคนเก่านะคะ รอการได้กลับมาพูดเคลียร์ใจกันนะคะ นกมองว่าคุณกำลังรอคนเก่า แล้วก็ยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ หาทางออกร่วมกันนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหากันไปเนาะ ส่วนคนที่ไม่มีคนเก่าเนี่ย มีเกณฑ์ว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแหละนะคะ ไพ่1ถ้วยนะ จะมีคนที่เขาอยากจะเข้ามาชัดเจนกับคุณนะคะ จะได้เจอเนื้อคู่นะ บางคนโสดมานานนะคะ โสดแบบว่า อาจจะโสดไม่ได้เจอคนถูกใจ แต่ว่าเดี๋ยว เนี่ย คุณจะได้เจอคนถูกใจแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ บางคนเนี่ยโสดมานาน โสดรอเจอคนที่ใช่นะคะ คนคนนี้ค่ะที่จะเข้ามาเป็นรักของรักแท้ของคุณ หรือว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย นกมองว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่เคยมีบาดแผลในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ นะ พลังงานไพ่10ดาบกับเดทเนี่ย อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เคยแต่งงาน เคยผ่านการหย่าร้างมานะคะ เขาเองก็อาจจะโสดมานาน เขาก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ แต่ว่า คือคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้แบบโดนใจเขาขนาดนั้นนะคะ ทีนี้นะคะ ในช่วงเนี้ยเหมือนกับว่าตัวคุณกับเขาจะได้เจอกันนะคะ แล้วก็เป็นการเจอที่แบบ มีความคลิกนะคะ มีความถูกใจกันเนาะเป็นรักแรกพบก็ได้ แบบเป็นความรู้สึกที่แบบ ว้าว เราเจอคนแบบนี้ได้ไงอะไรเงี้ย เหมือนกับไม่คาดคิดว่าจะได้เจอกันนะคะ ซึ่ง จะมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ นกมองว่าความรักที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ในครั้งนี้นะสำหรับคนโสด คุณจะได้เจอกับคนที่เขา รักคุณเท่าเทียมกับที่คุณก็รักเขานะคะ เพราะฉะนั้นนะ คนโสดในช่วงนี้ถ้าเกิดว่า คุณอยากเปิดใจนะคะ คุณลองดูนะ ก็จะมีคนเข้ามานะคะ มองว่า คุณไม่ได้เหงาอะ นอกจากว่าคุณจะปฏิเสธ นะคะ เพราะว่าเห็นไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาแล้วนะ พลังงานใหม่ๆนะคะ คนที่เขา รู้สึกดีกับคุณชอบคุณนะคะ อยากที่จะ เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะได้เจอนะ จะได้เจอคนคนนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนทางไกลได้ด้วยนะคะ ขึ้นไพ่สองไม้นะ คนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าเจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ค่ะ นะ ประมาณนี้นะคะ ครบถ้วนนะสำหรับความรักของชาวราศีเมษในช่วงเดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาจริงจังกับคุณจริงๆค่ะ คนคนนี้เป็นคนอดีตชาติของคุณได้นะคะ หรือนะคะ บางท่านบางคนอาจจะเป็น คนเก่าๆในอดีตนะคะ ที่เคยรู้จักกันมานะคะ เนาะ พลังงานคนโสดเนี่ยมีคนใหม่เข้ามาแล้วก็คนเก่านะคะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นกันค่ะ ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเองนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักแล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะทุกคน ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ